ครับ สวัสดีครับ ผมนายอรัญตฌา กันหา รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ครับ หกสิบสองทับสองสิบห้า ครับ <coughs> วันนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่อง Augmented Six นะครับ ครับ Augmented Six นะครับ เป็นคอร์ด chromatic scale นะครับ มีหน้าที่เอาไว้ส่งเข้าคอร์ดที่ ห้า นะครับ ก็คือเป็นคอร์ดที่ สี่ ของคีย์ต่างๆ นั่นเองนะครับ Augmented Six นะครับ แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง Italian Six สอง นะครับ ฝรั่งเศส Six สาม เยอรมัน Six นะครับ ครับ Augmented Six นะครับ ก็มีทั้ง Major แล้วก็ Minor นะครับ วิธีการหานะครับก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ครับ เรามาดูกันที่ Major ก่อนครับ วิธีการสร้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคีย์ C มาครับ ก็คือคอร์ดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไปคอร์ดที่ ไปคอร์ดที่ สี่ นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ F A C นะครับ คีย์ C นะครับ ก็จะไม่ติดอะไรเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเพิ่มตัวที่ หนึ่ง ครึ่งเสียงครับ แล้วก็ลดตัวที่ สาม ลงครึ่งเสียงครับ เราก็จะได้เป็น F sharp A flat แล้วก็ C นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการพลิกกลับครั้งที่หนึ่งครับ เราก็จะได้ A flat C F sharp นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการหานะครับ อันแรกจะเป็น Italian Six นะครับ เราก็จะได้เป็น A flat C F sharp และตัวสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็น C นะครับ พอเพิ่มตัวที่ ห้า ของคอร์ดที่ สี่ มานะครับ ในการหา Italian Six ต่อไปก็จะเป็นฝรั่งเศส Six นะครับ ก็จะได้ A flat C F sharp แล้วก็ D นะครับ ที่ได้ก็เพราะว่าเราที่ได้ D ก็เพราะว่านับจากตัวที่ ห้า ของคอร์ด C นะครับ เป็นคู่สอง Major ครับ ก็จะได้ D นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการหา เยอรมัน Six นะครับ ก็จะได้เป็น A flat C F sharp ตัวสุดท้ายนะครับเป็น E flat นะครับ ที่ได้ E flat นะครับ เราจะนับจากตัวที่ ห้า ของคอร์ด C นะครับ จะเป็นคู่สาม minor นั่นเองนะครับ ก็เลยได้เป็น E flat นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการสร้างและการหาของ Key Major นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการใส่ลงไปใน Four Part นะครับของ Augmented Six นะครับ ครับ Italian Six นะครับที่เราหามา ก็จะได้ A flat C F sharp C นะครับ รูปแบบการใส่ก็จะประมาณนี้ครับ จะเป็นการใส่แบบประมาณนี้ครับ จะเป็น chromatic นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น German Six นะครับ ก็จะได้ A flat C F sharp แล้วก็ E flat นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น ฝรั่งเศส six นะครับ ก็จะได้ A flat C F sharp D นะครับ ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น วิธีการสร้างและวิธีการหาของ Key Minor ครับ ผมได้ยกตัวอย่างมาเป็น F sharp minor นะครับ ครับ ก็เหมือนเดิมครับ F sharp minor คอร์ดหนึ่งไปคอร์ดสี่ครับ เราก็จะได้เป็น B D แล้วก็ F sharp นะครับ คีย์ ที่ได้ F sharp เพราะว่าคีย์ F sharp minor นะครับ ติด F sharp นั่นเองนะครับ จากนั้นเรา คีย์ minor นะครับ เราจะเพิ่มแค่หนึ่งครึ่งเสียงอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ลดตัวที่สามครึ่งเสียงเหมือนคีย์ major นะครับ เราก็จะเป็น B sharp D F sharp นะครับพอเพิ่มตัวที่หนึ่งครึ่งเสียงครับ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับครั้งที่หนึ่งครับ ก็จะได้เป็น D F sharp แล้วก็ B flat ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาหากันครับ อันแรกก็จะเป็น Italian six นะครับ ก็จะได้ D F sharp B sharp แล้วก็ F sharp มาอีกตัวครับ ก็คือเพิ่มตัวที่ห้าของคอร์ดสี่นั่นเองนะครับ คล้ายๆของคีย์ ทาง major เลยครับ วิธีการหาแบบวิธีการหา ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฝรั่งเศส six นะครับ ก็จะได้เป็น D F sharp B sharp แล้วก็ G sharp นะครับ ที่ได้ G ที่ได้ G sharp นะครับ ก็คือ นับจากตัวที่ห้าของคอร์ดสี่นะครับ อันนี้จะเป็นคู่สอง major นะครับ ก็เลยได้เป็น G sharp นะครับ ต่อไป จะเป็น German six ครับ ก็จะได้เป็น D F sharp B sharp A ครับ ที่ได้ A ก็เพราะว่า เราจะต้องให้เป็นคู่สาม minor นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นับจากตัวที่ห้าของคอร์ดสี่นะครับ เป็น แล้วก็คู่สาม minor ครับ ก็จะได้เป็น A มาครับ ลักษณะการหาก็คล้ายๆกับ key major ครับ ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับ ของคีย์ทาง minor นะครับ ครับ Italian six นะครับ ก็จะได้เป็น D F sharp B sharp F sharp นะครับ ครับ ลักษณะการใส่ในคอร์ด ในใน Four Part ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้ D F sharp B sharp แล้วก็ G sharp นะครับ เยอรมัน six ก็ได้ D F sharp B sharp A นะครับ ลักษณะการใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเพลงที่ผมได้ทำมานะครับ ชื่อว่าเพลงรักมือสองนะครับ เพลงนี้นะครับ อยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับ F sharp minor นะครับ ก็จะติดฟาโดซอนนะครับ ครับ อันนี้อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ Augmented six ลงไปนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ เรามาลองฟังเสียงตอนที่ยังไม่ได้ใส่ Augmented six กันสักหน่อยนะครับ ครับ ลักษณะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตอนที่ยังไม่ได้ใส่ Augmented six ลงไปนะครับ ครับ ต่อไปนะครับเรามาดู ตอนที่เราได้ใส่ Augmented six ลงไปแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นการใส่ German six ลงไปนะครับ German six นะครับ ก็จะมี D F sharp B sharp แล้วก็ F sharp นะครับ นี่ครับ ตัว B sharp เราต้องเติม sharp มาด้วยนะครับ ลักษณะเสียงก็จะประมาณนี้ครับ ครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูฝรั่งเศส six กันนะครับ ฝรั่งเศส six นะครับ ก็จะมี D F sharp B sharp แล้วก็ G sharp นะครับ ลักษณะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ <coughs> เรามาดู Italian six กันบ้างนะครับ Italian six นะครับ ก็จะมี D F sharp B sharp แล้วก็ F sharp นะครับ B ก็ต้องเติม sharp ลงไปนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ เรามาฟังเสียงกันสักหน่อยนะครับ ครับผม เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เราได้ทำการกระจายเอ่อ Italian six ฝรั่งเศส six เยอรมัน six นะครับ ใส่เข้าไปในเพลงกระจายกระจายกันนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เรามาฟังแบบเต็มเพลงกันเลยนะครับ เพลงรักมือสองนะครับ โดยการใส่ Augmented six ลงไปนะครับ มาครับ